ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เบรนท์ฟอร์ดพบลิเวอร์พูล อลิสซอนเจ็บเพิ่ม ซาร่าคัมแบ็ก นูนเยสพร้อมซัดยืดฝูงต่อฟันฉับสกอร์ หงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงใส่ไม่ยั้งแน่เพื่อทำแต้มยืดหัวตารางคะแนนต่อไป แม้เกมนี้จะชวดใช้งานอลิสซอนเบเกอร์นายด่านตัวเก่งเฝ้าเสา แต่มีลุ้นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่หายเจ็บกลับคืนทัพ ขณะที่ดาร์วิน นูนเญซพร้อมประจำการปิดสกอร์เกมบุกรังผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ด ตามชมได้ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 เวลา 19:30 น.รีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 เบรนท์ฟอร์ดปะทะลิเวอร์พูล ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 เวลา 19:30 น.สนามคอมมิวนิตี้สเตเดียมลิเวอร์พูลรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแต่จะประมาทพลาดสะดุดไม่ได้เลย เมื่อนำทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลเพียง 2 แต้ม สุดสัปดาห์นี้ได้ลงเตะคู่แรกเยือนถิ่นเบรนท์ฟอร์ด ทีมอันดับ 14 ห่างจากโซนตกชั้น 6 แต้ม ส่วนสถิติคู่นี้น่าสนใจตรงที่ทีมใดเป็นเจ้าบ้านไม่เคยแพ้ โดยล่าสุดที่สนามเดียวกันเป็นทีมเดอะบีมีชัย 3-1 เบรนท์ฟอร์ด ความพร้อมก่อนแข่งโธมัสแฟรงค์นายใหญ่พึ่งพิฆาตยังหมดสิทธิ์ใช้งานอารอนฮิกกี้ ฟูลแบ็กเลือดสกอตเจ็บซ้ำพักแข้งตามรอยบิยองเบโม ริโก้เฮนรี่ เควินเชด จอร์ดดาซินวา แต่ข่าวดีคือแฟรงค์ออนเยกากับโยอันวิซ่ากลับจากภารกิจแอฟริกาคัพออฟเนชั่นมีลุ้นไม่ลงตัวจริงก็สำรอง รวมถึงมาทิอัสยันเซนมิดฟิลด์เดนิสที่ถูกเปลี่ยนออกระหว่างเกมบุกชนะวูฟ 2-0 นั้นไม่ได้เดี้ยงรุนแรง ลิเวอร์พูลด้านเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือหงแดงเพิ่งคว้ารางวัลยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเดือนมกราคมเคียงข้างดาวยิงลูกทีมอย่างดิโอโก้ โชต้าทว่าต้องมาเจอข่าวร้ายเมื่ออลิสซอนเบเกอร์มาเจ็บเพิ่มตอนซ้อม ซึ่งจะพลาดเกมเยือนเดอร์บีซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเจ็บนานแค่ไหน รอผลตรวจยืนยันทำให้ต้องใช้ควีวินเคลเลเฮอร์ต่ออีกเกม ขณะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์หายเจ็บระหว่างสู้ศึกแอฟคอนจะได้มีส่วนร่วมแน่ๆลุ้นอีกทีตัวจริงหรือสำรอง ขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้พ้นโทษแบน โจโกเมสหายป่วยและคอเนอร์แบดลี่เสร็จธุระหลังสูญเสียบิดาพร้อมลงแทนที่ท่านรองเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งหมดสิทธิ์บูนัดชิงคาราบาวครับ นอกนั้นยังไร้ตัวเดี้ยงเดิมๆทั้งโดมินิกโซโบสไลเจอเอลมาติบ เบนโดก สเตฟานบายสติดและเตียโกอัลคันตารา นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามเบรนท์ฟอร์ด 3-5-2 มาร์คเฟรเคน นาธานคอลลินส์ เบนมี อีธานพินนอก มัตเลอร์สเลฟ มาทิอัสเยนเซน คริสเตียนนอร์กาด วีตาลียาเนล เซคิโอเรกิลอน ไอแวนโทนี่ นิวโมเป ลิเวอร์พูล 4-3-3 ควีวิน เคลเลเฮอร์ คอเนอร์ แบดลีย์ อิบราฮิมา โกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานไดค์ แอนดรู โรเบิร์ตสัน เคอร์ติส โจน วาตารุ เอนโด อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ดิโก้ โชตา ดาร์วิน นูนเญซ หลุยส์ ดิอาซ ความน่าจะเป็นของเกมลิเวอร์พูลเหนือกว่าตามหน้าเสือแต่เอาเข้าจริงแล้วไม่ง่ายเลยเบรนท์ฟอร์ดดูทรงดีขึ้นเป็นกองตั้งแต่ได้ไอแวนโทนี่พ้นโทษแบนยาวทำเอาเกมรุกอันตรายการันตีมีสกอร์ทุกนัดเกมรับหงแดงนาทีนี้ไม่ค่อยนิ่งซะด้วยสุดท้ายอาจต้องรอล้างอาถรรพ์เยือนรังผึ้งต่อไปอีกปี ผลการแข่งขันที่คาดเบรนท์ฟอร์ดเสมอลิเวอร์พูล 2-2 คล็อปอัปเดตถึงความฟิตของเทรนต์ ซาลาห์และโซโบสไลเจอร์เก้น คล็อปให้ข้อมูลเกี่ยวกับความฟิตล่าสุดของทีมลิเวอร์พูลโดยโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เตรียมกลับมาลงเล่นเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้ กองหน้ารายนี้กลับมาฝึกซ้อมเต็มที่ที่ AXA Training Center ในสัปดาห์นี้และมีลุ้นที่จะกลับมาลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งอลิสซอน เบเกอร์ คอนเนอร์ แบดลีย์ โจโกเมส และอิบราฮิมา โกนาเต้จะกลับมาอยู่ในทีมอย่างไรก็ตามหงแดงจะไม่สามารถใช้บริการของเตียโก อัลคันตารา เทนอเล็กซานเดอร์โนและโดมินิกโซโบสไลที่ Gtech Community Stadium คล็อปกล่าวในการแถลงข่าวก่อนเกมว่าโมกลับมาฝึกซ้อมเต็มที่แล้วดังนั้นการที่เขามีลุ้นลงเล่นนั้นเป็นไปได้อัตโนมัติ อีบูไม่ติดโทษแบนอีกต่อไปโจอี้ฟิตอีกครั้งคอเนอร์กลับมาอาลีกลับมาทุกอย่างเป็นไปในแง่ดีติอาโก้ไม่และเทรนไม่พร้อมนั่นคือความจริง เมื่อถามเฉพาะไปที่ความฟิตของอเล็กซานเดอร์อาโนและโซโบสไลในเรื่องที่พวกเขาจะหมดสิทธิ์ลงเล่นเกมคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศกับเชลซีในวันที่ 25 กุมภาพันธ์หรือไม่ ผู้จัดการทีมกล่าวเสริมว่าจริงจังแค่ไหนใช่แล้วอีกครั้งที่มันเป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นมากคนอื่นๆคิดถึงนัดชิงชนะเลิศซึ่งไม่มีปัญหาเลยแต่ก่อนเกมชิงชนะเลิศเรามีเกมกับเบรนท์ฟอร์ดและลูตันและผมยังไม่คิดสักวินาทีเดียวเกี่ยวกับนัดชิงชนะเลิศเขาไม่สามารถเล่นนัดชิงใช่นั่นคือ1เกมแต่เรามีเกมก่อนหน้านั้น2เกมซึ่งเป็นเรื่องที่แย่เหมือนกันที่พวกเขาไม่สามารถลงเล่นได้ ผมคิดว่ากับดอมมันจะอยู่ราวๆช่วงเวลานั้นเราจะรอดูว่ามันจะออกมาจริงๆยังไงและกับเทรนต์อาจจะนานกว่า1หรือ2สัปดาห์มันไม่ดีเลยแต่มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆมันต้องเกิดขึ้นผมจะบอกว่าผมไม่แน่ใจว่าดอมมีโอกาสลงเล่นนัดชิงหรือไม่แต่อาจจะแต่เทรนต์น่าจะหลังจากนั้น คล็อปปวดกระบาลอลิสซอนเบเกอร์เดี้ยงตอนซ้อมชวดเฝ้าเสาเกมเบรนท์ฟอร์ดลิเวอร์พูลเจอปัญหาใหญ่อีกครั้งเมื่ออลิสซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งชาวบราซิเลียนได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อหลังต้นขาในขณะฝึกซ้อมที่ศูนย์ฝึก AXA Training Center เมื่อวันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและคงพลาดลงเล่นเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์นี้นายทวารทีมชาติบราซิลเพิ่งพลาดช่วยต้นสกัดในเกมชนะเบอร์ลี่ 3-1 ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากมีอาการป่วยโดยนักเตะกลับมาฟิตสมบูรณ์และเตรียมที่จะทำหน้าที่เป็นนายด่านปราการสุดท้ายในแมตช์ปะทะทีมของกุนซือโธมัสแฟรงค์ อย่างไรก็ตาม This is Anfield เว็บไซต์ที่นำเสนอข่าวของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าอลิซอนหมดสิทธิ์เดินทางร่วมกับทัพหงแดงเยือนถิ่น Gtech Community Stadium เพราะสโมสรจำเป็นต้องประเมินอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหลังต้นขาของโกเลือดแซมบ้า ขณะที่ฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนระบุว่านายทวารชาวบราซิเลียนจะต้องเข้ารับการตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งในวันเสาร์นี้ เพื่อจะได้รู้ให้แน่ชัดว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวรุนแรงหรือต้องพักนานแค่ไหน แต่คาดว่าคงจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ด เช่นเดียวกับการรายงานของเอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอ็กโคที่ยืนยันแล้วว่าอลิซอนได้รับบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อหลังต้นขาจริงๆและจะพลาดลงสนามให้กับทีมแมตช์เยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้แน่นอน จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้กุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์จำเป็นต้องส่งควีวิน เคลเลเฮอร์นายทวารดาวโรจน์ลงทำหน้าที่เฝ้าเสาอีกครั้งหลังเกมล่าสุดก็เพิ่งช่วยทีมชนะเบิร์นลีย์ที่สำคัญหากเขาได้ลงสนามจะเป็นเกมที่ 14 ที่เจ้าตัวได้ลงเป็นตัวจริงในซีซั่นนี้ เอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอ็กโคยืนยันแล้วว่าอลิสซอนเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงจริงๆและจะพลาดลงสนามให้กับทีมลิเวอร์พูลในเกมที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดอลิสซอนจะไม่ได้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันเสาร์นี้และอาจจะอีกหลายเกมหลังจากได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมศูนย์ฝึก AXA Training Center และเขาจะยังคงอยู่ที่เมอร์ซี่ไซด์ไม่ได้เดินทางไปกับทีมด้วยเพื่อรับการตรวจสอบอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมและควีวินเคลเลเฮอร์จะเข้ามาสแตนบายเพื่อทำหน้าที่แทนในเกมนี้ เอียนดอยระบุเพิ่มเติมว่าอาลีเคยเจ็บในลักษณะแบบนี้มาแล้วในเกมที่เสมอกับแมนซิตี้ 1-1 ในเดือนพฤศจิกายนช่วงต้นฤดูกาลนี้และตอนนั้นเขาต้องพักไปถึง3เกมเลยทีเดียวแต่ล่าสุดยังคงต้องรอการยืนยันอีกทีว่าเขาจะต้องพักนานแค่ไหนและอาการบาดเจ็บนี้จะรุนแรงหรือไม่นะครับ เดวิดลินส์เปิดเผยว่าอลิสซอนเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงในช่วงการฝึกซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้การฝึกซ้อมนั้นเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่เจอร์เก้น คล็อปป์แถลงข่าวความพร้อมของทีมหงแดงของเขาจบลงและในการสัมภาษณ์นั้นคล็อปป์ยังคงยืนยันว่าอลิสซอนเบเกอร์นั้นพร้อมและจะลงเล่นในเกมที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ด แต่หลังจากนั้นไม่นานในการฝึกซ้อมอลิสซอนรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่บริเวณกล้ามเนื้อของเขาและการซ้อมจึงต้องหยุดลงในทันทีล่าสุดตามรายงานระบุว่าอลิสซอนจะไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับทีมลิเวอร์พูลในเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดในค่ำคืนนี้เนื่องจากเจ้าตัวเตรียมที่จะเข้ารับการตรวจเช็คอาการบาดเจ็บนี้อย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อดูว่าเขาจะต้องพักรักษาอาการนี้นานแค่ไหน ใครมันจะเสี่ยงแบบนั้นเจอร์เก้น คล็อปป์ปฏิเสธกดดันส่งรองเทรนต์ลงสนามจนเดี้ยงซ้ำเจอร์เก้น คล็อปป์ยืนยันไม่ได้มีการรีบเร่งให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนฟูลแบ็กเท้าช่างทองกลับมาลงสนามเร็วเกินไปจนเป็นเหตุให้ได้รับอาการบาดเจ็บซ้ำ รองเทรนต์จำเป็นต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งเกมที่ชนะเบิร์นลีย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนื่องจากนักเตะได้รับบาดเจ็บซ้ำที่หัวเข่าส่งผลให้เขาหมดสิทธิ์ช่วยทีมแน่นอน 5 แมตช์รวมทั้งเกมนัดชิงชนะเลิศพบเชลซีศึกคาราบาวครับที่สนามเวมบลีย์วันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ สำหรับกรณีที่อเล็กซานเดอร์โนได้รับบาดเจ็บรอบ2นั้น คล็อปยืนกรานว่าทั้งตัวและทีมแพทย์ไม่เคยคิดที่จะเสี่ยงส่งนักเตะลงสนามก่อนจะแน่ใจว่าเขาฟิตสมบูรณ์ แต่สุดท้ายเจ้าตัวดันดวงแตกได้รับบาดเจ็บซ้ำอย่างที่ทุกคนเห็น ผมต้องชัดเจนในเรื่องนี้นับตั้งแต่ที่ผมอยู่ที่นี่ เราไม่เคยกดดันใครให้รีบกลับลงสนาม และไม่คิดจะทำด้วย ทุกๆสถานการณ์มีความแตกต่างกัน นักเตะบางคนฟิตหลังจากพัก 3 วัน ส่วนอีกคนหลังจากพัก 4 สัปดาห์ มันทั้งโชคไม่ดีและโชคร้ายมากๆ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าอาการบาดเจ็บซ้ำสองมันจะเกิดขึ้นหรือไม่ หรือว่ามันมีบางอย่างก่อนหน้านี้ มันไม่ดีเอาซะเลย แต่ก็ไม่มีเรื่องอื่นแอบแฝง แน่นอนว่าเราต้องการนำนักเตะทุกคนที่บาดเจ็บกลับมาลงสนามให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ต้องไม่เร็วไปกว่าเมื่อพวกเขาพร้อมที่จะลงสนามจากมุมมองของเรา อดีตเทรนเนอร์เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กล่าวทิ้งท้าย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ